สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมัดมวยชาวนะนะนะไทยแลนด์ที่เคารพรักทุกคนถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกันนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกันกับผมเช่นเคย แอดมินหำใหญ่ เจ้าของฉายาอนาคอนด้าแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแหมหลังจากที่มีประเด็นที่คาเนโล เรียกค่าตัวเรียกค่าเหนื่อย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ คนดังพูดมันก็แบบเป็นข่าวนะอันนี้ยิ่งเป็นการไปสนับสนุนให้คนที่ไม่ชอบแกเนี่ยนะครับนั่นไงว่าและที่พูดออกมาแบบเนี้ยแม่งกลัวเออแบบไม่กล้าชกกับเบนาวิเดสเลยสินะแกอาจจะพูดออกไปโดยที่แบบว่าอาจจะแบบหงุดหงิดแบบรำคาญหัวใจอะไรเงี้ยเอ้ยเนี่ยฉันแบบมีไฟที่จะชกกับมุนเกียอยู่แล้วก็มาถามกันอยู่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเบนาวิเดสเนี่ยก็เลยอาจจะแบบพูดออกไปหรือว่าก็ไม่รู้ว่าใจแกคิดยังไงแหละแต่ว่าแต่ว่าพอพูดออกไปเนี่ยเป็นข่าวแล้วแน่ๆนะครับแล้วก็หลังจากที่มีประเด็นออกมาอ่ะก็มีความเคลื่อนไหวจากอีกฝากฝั่งหนึ่งออกมาเหมือนกันแล้วก็อีกหลายๆฝ่ายนะครับก็ออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันจะเป็นอย่างไรแฟนมวยครับลองไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ หลังจากที่มีประเด็นซาอูล คาเนโล อัลวาเรซยอดมวย Mexican นะครับขอค่าตัวเป็นเงินมหาศาลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อขึ้นชกกับเดวิด เบนาวิเดสในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทนะครับรุ่นเดียวกันนะฮะเมื่อมีข่าวออกไปเนี่ยก็สร้างความฮือฮาให้กับวงการมวยขึ้นมาทันทีคาเนโลก็มองว่าเบนาวิเดสเนี่ยไม่ได้มีพิษสงไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรเลยนะฮะนอกจากน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า ปอนด์หลังชั่งก่อนชกว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะฮะไม่ได้แบบ เกรงกลัวอะไรหรอกนะเขาไม่เห็นจะเก่งอะไรเลยก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะยอมขึ้นชกด้วยเนี่ยก็ต่อเมื่อได้ค่าตัวตามที่ร้องขอไปเท่านั้นนะฮะซึ่งค่าตัวดังกล่าวเนี่ยก็ต่างจากเดิมอย่างมากเลยมีรายงานระบุว่าคาเนโลจะได้รับ สามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับสำหรับการป้องกันแชมป์โลก สี่สถาบันในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทนะที่จะเจอกับ Jaime Munguia นักชกรุ่นน้องชาว Mexican ด้วยกันนะครับในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ที่ลาสเวกัสนะครับผมเบนาวิเดสก็ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ให้ความเคารพหรือว่าให้เกียรติกับคาเนโลมากนักนะครับซึ่งต่างจากมุนเกียที่ดูพี่นอบพี่เทามากกว่านะครับพอมีประเด็นที่คาเนโล พูดขอค่าตัวมากมายมหาศาลแบบนี้เขาก็เลยตอบโต้คาเนโลผ่านทาง ไอ จี นะทาง Instagram ก็บอกว่าถ้าฉันเนี่ยไม่ได้พิเศษอะไรทำไมนายถึงเรียกร้องค่าตัวเยอะจังว่าพวกโอ้ขอตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อชกกับคนที่ไม่ได้มีคุณค่าที่คู่ควรอะไรกับนายงั้นเหรอฉันหวังว่าหลังจากที่นายได้เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐไปแล้วเนี่ยนะนายน่าจะมีเงินเหลือพอที่จะไปซื้อกระโปรงหรือว่าไปซื้อผ้าถุงมานุ่งซะนะโอ้โห เป็นไงนะฮะ <laughs> ฟาดฟันกันในแบบว่าในสังเวียนกันไม่ได้นี่ก็ฟาดฟันกันนอกสังเวียนก่อนนะฮะแต่ว่าฟาดฟันกันด้วยโอ้โหวาจานะ <laughs> ค่อนข้างเดือดนะค่อนข้างเดือดนะครับไม่ใช่แค่เบนาวิเดสเท่านั้นนะครับแต่ว่าหลายฝ่ายรวมถึงแฟนมวยจำนวนมากก็มองว่าเบนาวิเดสเนี่ยไม่น่าถูกคาเนโลมองข้ามนะทั้งๆที่ผลงานการเอาชนะน็อก ทางด้านเดเมทริอุสอันดราเดนะครับแชมป์เก่าไร้พ่ายในรุ่นมิดเดิลเวทเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยผลงานเนี้ยมันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับที่เขาจะได้สิทธิ์ขึ้นชกกับคาเนโลทางด้านโปรโมเตอร์เก่าของคาเนโลบ้างนะครับนี่อดีตคาเนโลนี่ก็เคยหวานชื่นนะครับเป็นลูกรักของคนนี้เหมือนกันออสการ์เดลาโฮย่านะฮะ ซี อี โอ ของ Golden Boy Promotion นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็นี่ฮะเป็นโปรโมเตอร์ของทางด้านมุนเกียด้วยก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าคาเนโลเนี่ยไปสร้างภาพลักษณ์ที่มันไม่ควรจะไปทำอย่างนั้นนะไปเรียกร้องค่าตัวมหาศาลขนาดนั้นเพื่อที่จะชกกับเบนาวิเดสเนี่ย ไปตั้งค่าตัวสูงเกินจริงแบบนั้นนะ ทางด้าน ออสการ์เดลาโฮย่าก็บอกนั่นแหละมันสื่อถึงว่าผมกลัวแพ้เออนะฮะมันยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกสถิติการชกที่ ทำเงินสูงสุดในประวัติศาสตร์ก็คือรายได้ราวสามร้อยล้านเหรียญสหรัฐของ floyd mayweather จูเนียร์ในปี สองพันสิบห้า นะครับจากการที่เขานั้นสามารถเอาชนะคะแนนแมนนี่ปาเกียวได้นะครับเขามองว่าอย่างนี้นะฮะหลายๆฝ่ายนะครับไม่ได้ผมพูดเองนะเขาบอกว่าแม้ว่าไฟท์คาเนโลเบนาวิเดสเนี่ยจะยิ่งใหญ่แต่ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับคู่ของเมเวเทอร์กับปาเกียวเนี่ยที่คนแบบโอ้โหรอคอยกันมานานแสนนานนะกว่าที่จะได้ชมไฟท์นี้เนี่ยมันเทียบกันไม่ได้จริงๆนะครับผมอ่ะและหากไฟท์นี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงนะครับทุกคนครับเขาก็สันนิษฐานมีการคาดการณ์เอาไว้บอกว่าถ้าไฟท์ระหว่างคาเนโลกับเบนาวิเดสจะเกิดขึ้นไม่ใช่สหรัฐอเมริกาล่ะนะถ้าเกิดเรียกร้องค่าเหนื่อยเรียกร้องค่าตัวขนาดนี้แล้วแฟนมวยวันที่จะดูคาเนโลชกกับเบนาวิเดสเหลือเกินน่าจะไปจัดกันที่ซาอุดิอาระเบียนะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเขาทุ่มเงินจัดกีฬาระดับโลกโอ้โหกำกำลัง top form นะเขามีเงินไงนะกีฬาระดับโลกเนี่ยเหมือนจะ ย้ายไปจัดทางซาอุซะเยอะนะเหมือนมวยเฮฟวีเวทเนี่ยไปจัดที่นั่นกันหลายคู่เลยมวยระดับซูเปอร์สตาร์อ่ะแฟนมวยนี่ก็เป็นสีสันของวงการมวยเลือกมาฝากกันนะครับอย่างไรถ้าเกิดหากคุณชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ผมขอกำลังใจหน่อยกันแล้วกันนะครับกดไลค์ให้หำใหญ่หน่อยกดแชร์โอ้โหอันนี้ยิ่งขอบคุณนะครับมีความคิดเห็นมีความรู้สึกก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้หำใหญ่ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกราบงามๆครับทุกคน
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.